สวัสดีครับ วันนี้มีมาอีกหนึ่งเคสนะครับ เป็น MacBook Pro นะครับ 15 นิ้ว ปี 2010 นะครับ โมเดล A1286 นะครับ เครื่องนี้เนี่ยอาการคือไม่ชาร์จนะครับ ลูกค้าก็ได้ไปเปลี่ยนแบตแล้วนะครับ เปลี่ยนแบตก้อนใหม่แล้วก็ยังไม่ชาร์จนะครับ ทีนี้ผมก็เลยแกะออกมาดูนะครับ แกะเครื่องแล้ว เครื่องก็ยังไม่มี การทำอะไรมากนะครับ ในส่วนของ IC ชาร์จนะครับ แต่ที่จะมีปัญหาที่ทำมาแล้วก็คือเป็น การ์ดจอนะครับ การ์ดจอทำมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้ ที่มันไม่ชาร์จนะครับ เพราะว่า IC ชาร์จนะครับ IC ชาร์จคือตัวนี้ นะครับ หรือในวงจรเนี่ยก็เป็น U7000 นะครับ ตัวนี้ ร้อนนะครับ ร้อนแล้วก็ไม่ชาร์จ คือไม่มีสถานะที่ MagSafe เลยนะครับ ทีนี้ผมลองจับ supply ดูนะครับ จับ supply แล้ว เดี๋ยวจะลองดูผ่านอินฟราเรดนะครับ อินฟราเรด ถ้าสังเกตก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่คือเดี๋ยวดูภาพจริงก่อนนะครับ ภาพจริง คือตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมจะลองจ่ายไฟเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะร้อนทันทีเลยนะครับ ตัวนี้จะร้อนขึ้นทันทีเลย ร้อนนะครับ น่าจะช็อตนะครับ ตอนนี้ร้อน IC ตัวนี้ร้อนอยู่ 68 องศานะครับ 68 70 นะครับ ขึ้นมา 70 แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับขึ้นมา 70 71 ก็ร้อนเรื่อยๆนะครับ กินกระแสอยู่ที่ 0.15 นะครับ โอเค เรารู้แล้วตัวที่มีปัญหานะครับ คือ IC ตัวนี้นะครับ ทีนี้ต่อไปก็เดี๋ยวจะเอา IC ตัวนี้ออกนะครับ เอา IC ตัวนี้ออก แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยน IC เข้าไปใหม่นะครับ เวลาเปลี่ยนก็ดู mark ด้วยนะครับ macbook 15 นิ้วนะครับ MacBook Pro 15 นิ้ว ปี 2010 นะครับ ตัวนี้ IC ชาร์จนะครับ อาจจะต้องเอาออกแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยน IC ชาร์จตัวใหม่เข้าไปนะครับ อาการไม่ชาร์จ เปลี่ยนแบตไม่หายนะครับ อาการนี้น่าจะมาจากตัวแบตด้วยนะครับ แบตมีปัญหาก็เลยทำให้ IC ตัวนี้ เสียตามไปด้วยนะครับ โอเค อันนี้คือ IC ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูเบอร์ก่อนนะครับ เบอร์ก็จะเป็น 625 9A SRT นะครับ Z ตัวเดียวกันนะครับ เอาตัวเก่าออกแล้วก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องบอลขานะครับตัวนี้ ก็ต่อไปก็เดี๋ยวรอให้มันหายร้อนก่อนนะครับ